ต่อกันเลยครับกับ Sleeping Dog ครับ ม็อดไทย อี พี สอง มา จากนี้เราจะมาลองรับ quest อย่างนี้นะครับ quest เหลืองๆอย่างเงี้ย ที่มีคนพูดอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็น quest ย่อย นะครับ
Can you do me a favor?
นี่ก็เป็น tutorial นะครับ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมได้
What is it?
มีอะไรอ่ะ
Missus Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet.
เอาล่ะครับ
Can you take this back to the restaurant?
All right.
โอเคครับ
You might want to hurry. I heard Dog Eyes are sending reinforcements. You should probably be gone before they get here.
อ๋อ ต้องไปก่อนที่พวกมันจะมาถึง โอเค ก็เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่า Sleeping Dogs นี่มันมีความเป็น Open World มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จินตนาการคล้ายๆกับ gta เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างอิสระในการทำ quest ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเอาเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะกระโดดไปกระโดดมานะ เพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องรองเนื้อเรื่องเสริมมันปนเปกันไปเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเล่นตามที่ผมไปแล้วกันนะครับ อ่าว่ากันไปยาวๆแล้วเดี๋ยวอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมคัดแยกเป็นหมวดหมวดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อ้าวมาถึงที่แล้วครับ โอ้โหตีนทั้งนั้น โอ้โหโดนทีบนี่ มันจะคุยต่อย โอ้ยกดผิด โอ้โหนี่ไงล่ะแต่ยังเคาน์เตอร์ทันครับ อือโดนบล็อกโอ้ยโดนต่อยโอ้โห โดนเตะเออเอาไปคืน มันแหมคือ โอ้โหโดนต่อยแล้วโอ้โหนี่บล็อกได้ต่อย เอาละครับ ผม มัน เรียกอันนี้เรียกว่าหมาหมู่นะฮะ กระทืบนี่บล็อกได้ต่อย นี่ไงล่ะเอาทีบมาจับได้แล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ไม่ไงล่ะ โห จะคุยกับโอ๊ยจะคุยกับท่านผู้ชมไม่มีเวลาเลยต่อยต่อย ต่อยโอ้โหเอ้ยเข้าข้างหลังทำไม เอากดผิดอีกเอา กดไม่ทัน เคาน์เตอร์ไม่ทันครับ จะตายแล้วโอ้โหเอาละ อีกสองตัวสามโอ้โหเยอะ ไปไปโทรศัพท์ก่อน อือเอาละครับต้องใช้สิ่งแวดล้อมช่วยแล้วครับ ต่อยโอ้โหมันหลบ เอานี่ไงเกือบโดนเอาละครับไอ้เหลืองๆที่ขึ้นมานะครับคุณผู้ชม มันคือถ้าเราจะตายนะครับมันจะมีไอ้เกรดนี้ขึ้นมาทำให้เราดีเลือดแล้วก็ต่อยแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ มันก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับเราก็สะสมเกรดไปเรื่อยๆนะครับนี่ไงล่ะต่อย ยังไงยังไงไป นี่มุดลำโพงไปซะเอาละครับเลือดมันก็จะกลับมารีเห็นไหมฮะ โอเคครับเราก็จะสะสมเกรดไปเรื่อยๆนะครับพอมันเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เดี๋ยวเอามันมุดลำโพงก่อนเออเออ เลือดเราก็จะรีนะฮะ โอเค เอาละผ่านละ ก็เป็น tutorial สอนเรานะครับ
This is for Susan's lunch.
โอเคแล้วก็เอาของมาส่งครับเป็น quest ย่อย ซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อไปเป็น quest หลัก โอเคครับ การช่วยเหลือเสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วก็ไอ้ค่าเหลืองๆที่มันขึ้นมานะครับ มันจะเป็นค่าความนิยมค่าชื่อเสียงนะครับ ถ้าเราอ่ามีมากขึ้นมันก็จะปลด achievement ต่างๆ ให้เราเอามาใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้เราไปหาวินสตันกันครับ
Deal? Are you shitting me?
มันเห็นเราเล่นใช่ไหมแล้วนายทำยังไง
So what'd you do?
Nothing, nothing. 真係乜都冇啦。
ไม่ทำอะไรเลย ฉันตรงมาหานาย
I came straight to you.
ทันที
Didn't want to start anything major
เอ้ย
without you knowing, you know?
นี่เดินเอิดมาเลย
So get this.
เข้าเรื่องเลย
A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business.
สองสามปี ก่อนเนี่ย คน ชื่อหมิงมันมาหาฉันเว้ย
Special K mostly, but other stuff too.
นะ มัน ตอนนี้พูดเรื่องส่วนแบ่งยานะครับ
I thought, why not? Take a nice little cut for my boys, no problem.
โอเค ไม่มี ปัญหาแต่อาทิตย์นี้
This week, I send Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off.
จะส่งแจ็ค กี้ไปเอาเงิน แหม อันนี้เป็นยาเสพติดมันสิ่งไม่ดีนะครับ อย่าไปเลียน แบบนะ
Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
โอเคมันกลายเป็น คนของไอ้ด็อกอายไปแล้ว
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That hum Gatan is gonna get what's coming in.
ได้เลย กูจะ จับไป เชือดไก่ให้ลิงดูโอ้โห
Right now, I need someone to take care of me.
คนแปลนี่ แปลโหดเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะติดเหลืองไหมนะอ่ะลุ้นกัน โอเคครับ เราจะต้องไปจัดการไอ้มิงนะครับ คนส่งยา โอเค อันนี้คุณแม่นะครับ เป็นคุณแม่ของวินสตัน โอ้โห แล้ว เป็นลงจะติด ไม่น่าติดหรอกมั้ง มันเป็นเกม เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ นี่เป็นร้านอาหารนะครับ ของวิน ของคุณแม่สิ ของคุณแม่วินสตันนะครับ โอเค อ่ะ อะไร อะไรให้กด มีอะไรให้กด อ่ะ กดโทรศัพท์มาดู ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย คืออะไร ก็กดดูแล้วไง ล็อกหมด เอางง ช่างมันครับ เรา ปะลุยต่อดีกว่า นี่ตอนนี้เราใส่เครื่องแบบของแก๊งวินสตันแล้วนะครับ เป็นเสื้อกล้ามกางเกงยีน เนี่ยจะบวก อ่า melee attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนชุดดีกว่านะครับ เราเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับ มันจะมีชุดไว้สำหรับเคาน์เตอร์โดยเฉพาะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินก่อน ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ดูผมฟาร์มตังไป อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรา อุ้ย โอ้ย คุณผู้ชมครับ ขออภัย คุณพอดีไลน์มันเด้ง <laughs> ขออ่านไลน์แป๊บนึง นะฮะ อย่า อย่าเพิ่งโกรธกันครับ งานเข้างานเข้าแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมกด กด กดเดิน เดินไปมั่วๆซั่วๆอืม ต้องอ่านก่อน แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลย โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ ถึงพอดี
I'm looking for Ming. You know where he's at?
เฮ้ยฉันตามหาไอ้หมิงมันอยู่ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันเพิ่งผ่านร้านหัวมุมไปตรงตะกี้เอง โอเค ขึ้นมาแล้วครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ <laughs> ขออภัยครับ ขออภัยครับ ไป อันนี้โล่งแล้ว โล่งแล้ว เฮ้ย แนว เข้า cutscene
You make it up for me tonight, and we got a deal.
เฮ้ยเธอมาที่คืนนี้สิจะตกลงกัน
我真係要咁做？
Ming, I got a message for you.
ไอ้มิงมีสารเอามันวิ่งหนีแล้วเว้ยหยุด
You didn't pay Winston, asshole.
เอาไล่ล่ากันเหมือนหนังเฉินหลงนะครับ อยู่ตรงนี้
Out of my way!
โอ้โหเราจะจับมันแล้วมันคนนี่เกะกะจริง เอาปีนปีนอื้อหือสไปเดอร์แมนไหมเนี่ยโอ้โหแตก ตามตามครับตามไปไป คนนี้เกะกะจริง ไอ้มิงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันคนมันขวางอ่ะ เฮ้ยจะทันแล้ว
Coming through!
อืม เกะกะจริงเลย มาหยุดจะทันแล้วจะทันแล้ว มา ไปไหนเฮ้ย มันกระโดดเราก็กระโดดมาสิครับ โอ้โหอย่างเวอร์ไม่ตายได้ไง ไม่เป็นไรครับ วิ่งต่อ เนี่ยมันกระโดด กระโดดมั่งนี่ไงนะเอาเข้าซอย มาดีครับนี่โอ้โหแล้วเหวี่ยงคนมาชนเราอีกโอ้ยลุงหืมเฮ้ยมันหนีอีกแล้วมันข้ามรั้ว อืมเอาไปมั่ง เฮ้ยโอ้มันหนังจาพนมเลยวิ่งกระโดดข้ามอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อ้าว อ้าวมีตีนรอครับ ก็มาดิครับ ใครเข้ามาก่อน นี่ล่ะเราเด่นเคาน์เตอร์ โอ้โหกดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อือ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 นี่ไงล่ะเคาน์เตอร์ นี่ไงล่ะรู้จักกังฟูไหมน้อง นี่ไงล่ะมาเข้าข้างหลังทำไมมันไม่ดี โอเคต่อยต่อยนี่ครับจับได้แล้ว เกี่ยวแล้วต่อยแม่ นี่ครับโอ้โหมันบล็อกได้ไอตัวนี้มันเก่งมันบล็อกบล็อกทำไมบล็อกทำไม ถ้าบล็อกเราก็จับนะครับบล็อกเราก็จับต่อย เฮ้ยอืมทันทันทันนี่ล่ะเคาน์เตอร์ ต่อยต่อย นี่การ์ดไม่ค่อยดีตัวนี้อือหือล่วง แล้วอ๋อมัน อ๋อมันสั่งให้เราต้อง จับตัวโจรไปตรงถังขยะนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้มุมกล้องมุมกล้องโอ้โหมุมกล้อง โอ้โหผมต่อยรัวก่อนมุมกล้องโอเคได้ได้ได้ ไป โยนแล้วนี่ไงล่ะอ๋อฝามันจะปิดแล้วเราจะกระโดด ไป ช่างมันครับผู้ชมครับเด้งกันปล่อยมันไปก่อน
It's one of Winston's guys!
<laughs> เฮ้ยเข้าก็ ซีน
Take him out!
มันเป็นของวินสตันจัดการมันเลยเอาบูต่อครับ แล้วเลือดเรา โอ้โหเอาละเอามามามา นี่ละเรานี่ ไม่ครับเกรดเหลืองจะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จเลือดอีกครั้งหนึ่ง อ่ามาแล้วเลือดเด้งมาใหม่อือ โอ้โหบล็อกได้อย่าเข้าข้างหลังมันไม่ดีครับน้องครับนี่โอ้โห เล่นทีเผลออีกแล้วนะ ต่อยต่อยต่อย อืมกระโดดมาข้างหลังอีกแล้ว โดนต่อยไข่นี่นี่นี่โอ๊ย อืม มันหมาหมูเออ พัดลมแอร์เออ ตกใจเลยครับ โอ้มันบล็อกอ่ะอุ้ยโดนต่อย ตีบล็อกได้ จับต่อยคืน อือหือเราเดี๋ยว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 เราเหวี่ยงมันไปตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยนาย พอดีมันติด แอนิเมชันพอดีเรารอดนะครับเมื่อกี้ ต่อยต่อย โอ้โห กดผิดอีกแล้ว แต่ยังโอ้โหโดนโตดเอาจับได้บ้างต่อยไข่ต่อย ต่อยโอ้โหหน้าสั่นเลย โดนเตะ เฮ้ยกดผิดอีกแล้วเอ้ยโอ้โหกดไม่ทัน ชิบเป่งแล้วจะตายแล้วครับหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนตั้งหลักตั้งหลักเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่เราถนัด เราต้องใจเย็นๆมาดิครับ ก็มาดิครับ โอเค เกรดเหลืองจะเต็มอีกแล้วเดี๋ยวเราต้องใจเย็นเออเคาน์เตอร์ได้ครับ มาแล้ว ก็หนีก่อนหนีก่อนตั้งหลักตั้งหลักขอต่อยสองหมัด ให้เกรดเหลืองขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมีดมันเล่นมีดมันเล่นมีด น็อกได้ต่อยต่อยเอามาแล้วเกรดเหลืองมาแล้ว ยังไงยังไงเราต้องรอให้มันเข้ามาครับ แล้วเราก็ค่อยจัดการมันนะ มึงยังไม่ตายอือหือดีดีนะเราบล็อกได้เตะเข้าไปอีก อือหือลุกขึ้นมามึงยังไม่ตายกูรู้ เฮ้ยอือหือนี่บล็อกได้ต่อย ยอมยัง ยังไม่ยอมอีกโอ้โหเราโดนมันเตะโดนมันเตะ มันจะมันจะจ้วงเลยบล็อกได้อีกแล้วอย่าเล่นมีดไม่ดีมันอันตราย เรียบร้อยครับ เข้า cutscene
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes.
ไอ้ด็อกอายจะฆ่ามึงแน่ ช่างหัวด็อก อายวันนี่มันแข่งวิสตัน
Winston owns this area.
เว้ย
You fuck with us and you'll regret it.
มึงมาหยามพวกกูมึง
Okay, okay.
จะเสียใจ
But please,
อ้าวตำรวจมา
make sure Dog Eyes doesn't kill me.
อ้าวเรา นี่ล่ะโอ้โหซ้อมโชว์ตำรวจไปหนึ่งที
Oh, fuck.
อย่าขยับ อย่าขยับพวกเขาลงไป โอเคครับโดนตำรวจรวบเรียบร้อย
Hey, hey, watch it.
อ่าละครับ cutscene
Wei Sheng,
โดนจับอีกแล้ว
I'm Inspector Tang.
เว่ยเฉินฉันคือสารวัตรเต็ง
You have quite a rap sheet here.
มีประวัติไม่น้อยเลยนะ
Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime,
ถูกจับหลายครั้งในซานฟรานซิสโกข้อหาเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากร
and now you're here, enforcing for the Sun On Yee.
และตอนนี้ก็มาซันออนยี่อีกเหรอ
You know, you don't have to throw your life away like this.
รู้ไหมคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบนี้หรอกเอามันเทศเรา เฉยเลย
Your concern's really moving.
ป้านี่
You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school.
คำตนที่เหมือนกันนะ ผมตระหนักเลยว่าเอ้าเราเคยเรียนโรงเรียนศิลปะเหรอ
I could have made it.
อ๋อมันหลุด
I could have been a real somebody.
ออกจากโรงเรียนศิลปะเหรอเอ้า
Thank you for showing me the light, officer.
ประวัติ ปลอมมันเนี่ย
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me.
ฉันให้ โอกาสคุณนะแต่คุณ ต้องร่วมมือกับตำรวจ
Then maybe I can cut you a deal.
จากนั้นฉัน ตกลงกับคุณได้ อ้าวมาแล้วครับ
Oh, Superintendent,
ท่านผู้ กำกับ
I'm in the middle of an interrogation.
ฉันกำลังสอบปากคำอยู่พอดีเฮ้ยสารวัตรมันเข้าใจผิดกัน
Inspector, there's been a misunderstanding.
Misunderstanding, sir.
ก็จะมีอะไรครับท่าน
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
ในฐานะผู้ บังคับบัญชา ผมขอสั่งให้ คุณปล่อยตัวเขาซะ
Sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
แต่ท่านคะ
I understand that.
ผม เข้าใจ
I can't simply just cut him loose.
เราจะปล่อยเขาไว้เฉยไม่ได้
I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad, and not only is it against
โอ้โห เรากำลัง จะปล่อยให้คนมี อาชญากร ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มไทย
Oh, for
protocol,
ภาคี
God's sake,
it's...
ไปได้ยังไง
Tang, he's one of us.
เฮ้ยเขาเป็นตำรวจมันเรา
What? Jesus, Pendrew, let me get the door.
อะไรนะ โอ้โห
There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei.
มันไปเปิด
We can trust her.
ประวัติเราเฉยเลย
Trust her?
I just met her.
โอ้ไว้ใจได้เหรอเพิ่งเจอกัน นะเนี่ย
Congratulations, Tang, so now you know.
ยินดีด้วยเต็งทีนี้คุณก็ รู้เรื่องแล้ว
Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
เอาละครับ คือตอนนี้นะครับ
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
สารวัตรเต็ง ก็รู้แล้วนะครับว่าเราเป็นตำรวจปลอมตัวมา
No, no, you don't.
นะครับ
Now see yourself out.
โอเคครับ เราก็ไล่
Permission to speak freely.
สารวัตรเต็งออกไปละแล้วมี
Denied.
อะไรต้องคุยกับ
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
เว่ยเฉิ นนะครับ
I can't bail you out like this again.
นายต้องระวังให้ มากกว่านี้นะเว้ยครับ
Sir, I don't want to hear it.
ผม ฉันไม่อยากฟัง คำแก้ตัวแค่ระวังก็พอ
Just be careful.
โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนไปก่อนนะครับ สมัยก่อนโน้นเลยนะครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมค่อนข้างเก่าเนาะ ผมย้อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ครับมันจะมีเกรดเห็นไหมครับ เกรดตำรวจนะครับกับเกรดไตรภาคี ถ้าเราทำ mission ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เกรดนี้เต็มเราก็จะได้ปลดล็อกต่างๆเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกรดตำรวจก็คือการทำความดีช่วยเหลือต่างๆ เกรดไตรภาคีคือ ทำ quest เกี่ยวกับ
American gangs, Asian ones, don't compare to the Triads.
อาชญากรรม อะไรพวกนี้นะครับ
Don't like this cocky little fucker.
โอเค เอานี่ เราหลอนนะครับเราหลอน
You need to be more careful, Wei.
อยู่
Much more careful.
โอเค สะดุ้งตื่น อือเอาละครับ เราก็เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ของเรานะครับ โอเค ที่ค้างไว้เมื่อกี้นะครับ คือเมื่อก่อนนะฮ่องกงครับ เป็นเกาะที่อังกฤษปกครองอยู่นะครับ แล้วก็เช่าจีนมานะครับ เป็นระยะเวลาร้อยปีเนาะ เพราะฉะนั้นในอังกฤษเขาก็จะส่งคนมานะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งอ่ะเขาเรียกว่ามาคุมตำรวจของฮ่องกงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีฝรั่งเป็นสารวัตรเป็นผู้กำกับอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนของอังกฤษ ทีนี้นะครับ พอหมดสัญญาเช่านะครับ ฮ่องกงก็ต้องคืนให้กับจีนนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับฮ่องกงก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับ แล้วก็ไม่มีคนต่างชาตินะครับ หรือคนอังกฤษมาดูแลในส่วนของตำรวจแล้วนะครับ โอเค เป็นที่เข้าใจกัน อ่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราเดินออกไปทำ quest ดีกว่านะครับ เริ่มจากอันนี้ไหมโอเค เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้มันใช้จออยู่นะครับ ผมพยายามจะซูมเข้าไป อ่า มี quest อยู่ตรงนี้ครับ โอเค โอ้ขออภัยครับ อ่า มันก็คือสอนเราใช้ map แผนที่นะครับ คือตอนนี้พอเราเข้ามาสู่อพาร์ตเมนต์ของเราแล้วนะครับ มันจะเป็นโลกเปิดละ เราสามารถที่จะมีอิสระในการเลือกทำภารกิจอะไรก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องตอนนี้มันก็จะปลดออกมาแล้ว ให้เราพ้น tutorial แล้วนั่นเองครับ โอเค มีศาลเจ้านะครับ เดี๋ยวเราไหว้ศาลเจ้าแป๊บนึงนะครับทำไมต้องไหว้นะครับศาลเจ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราไหว้ครบห้าศาลนะครับ มันจะมีเลือดขึ้นมานะครับ เหมือนเพิ่มเลือดให้เรานะครับ เพิ่มเกรดเลือดให้มันเยอะขึ้นนะครับศาลมีทั้งหมดผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าทุกทุกห้าศาลนะเลือดมันจะขึ้น น่าจะมีประมาณสามสิบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะสามสิบศาลเลือดมันก็จะเต็ม เป็นอีกเกรดหนึ่งครับ เป็นเกรดสีฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเอารถนะครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์เพื่อใช้ในการเดินทาง โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest กัน อ่ะโอ้ยมันแหวนนะครับมันแหวน โหสมัยก่อนนี่ใครเคยดูหนังฮ่องกงนะครับผู้หญิงฆ่าใครจะแตะนี่หลิวเตอร์หัวขี่มอเตอร์ไซค์เท่จัดเลยอ่ะผมบอกเลยว่าเท่จัดเลยอุ้ย แอบบอกอายุแอบแก่ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ แต่ว่าก็คือมันเท่จัดๆเลยนะครับโอ้โหตอนนั้นใครๆก็อยากเป็นหลิวเต๋อหัวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องเก็บเงินซื้อรถแพงๆครับจะได้เหมือนพี่หลิวโอเคไป อ่าในช่วงของการเดินทางเนี่ยนะครับผมก็ มันไม่ได้ไกลมากเนาะ เกมนี้มันก็เหมือนจะกว้างแต่จริงๆแผนที่ก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วเมนได้นะครับว่าจะจะให้เอาช่วงของการเดินทางเอาไว้ไหมหรือใช้ตัดออก นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าคือมันมีอีเวนต์ให้เราเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับเวลาเราออนไลน์เราจะมีสถิติในการขับรถอะไรต่างๆที่มันเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะฮะ
Wait,
โอเคถึงแล้วครับ
okay, man? You look like someone took a shit on your face.
เดี๋ยวเข้า quest เฮ้ย เว้ย นายโอเคนะเพื่อน
Jackie, I'm, you know, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy.
แจ็คกี้ฉัน อึดอัดนิดหน่อยที่มันเป็นเด็กใช้วินส ตันนะ
You know, I was making serious bank back in the States.
รู้ใช่ไหมตอนอยู่อเมริกันฉันได้ทำงานได้เงินก้อนโตเลยนะไม่เอานะ
Come on, we're just paying our dues.
เราเพิ่งได้ของเราไปนี่
Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
วินสตันเป็นคน ซื่อสัตย์นะ
You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it.
โอ้โหเริ่มปั่นให้ ให้ให้ทำยิ่งใหญ่นะครับ
Totally, man. It's time to take a little initiative.
ถึงเวลาเราต้องทำอะไรสัก
We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up.
อย่างแล้ว ต้องพิสูจน์ ตัวเอง ให้วินสตันและซันอองยี่เห็น
Is there anything
โอ้โหอยาก
going down in the next few days?
เรียกว่าอยากมีบทบาทในแก๊งนะครับ อยาก
Shit, yeah, there is.
มีอันดับ
Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
เอาวะไอ้ นี่ก็เอาด้วยครับ เพื่อนเรา ด็อกไอมันจะส่ง
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast.
สินค้าเถื่อนวะ เฮ้ย
Last thing I need right now
อย่างน้อย
is taking a sticky red pole up my ass.
อ๋อเราจะขึ้นเลฟ
It's not like that.
โพ
It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it.
โอเคครับ
If we boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed.
ก็คิดว่าถ้าเราสร้างผลงานได้นะครับ
No way he doesn't promote us
วินสตันจะ ประทับใจแล้วก็
You'd
after that.
เลื่อน ขั้นให้แน่
have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
ๆโอเค
Sure, of course. They're never gonna know it was us.
แต่มันต้องไม่มี อะไรที่สาวกลับ มาถึงตัวเราได้ แน่นอน ถ้าไม่ถูกจับเอ้า
Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up.
ถ้าถูกจับก็สาวถึงนี่ หว่า
Come on, get in.
โอเค
Time to move up in the world.
วางแผนเรียบร้อยป่ะ หนทางแห่งการเป็นใหญ่ครับ เรากำลังจะก้าวเป็น
Where'd you get the van?
ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นลูก กระจอกเนี่ยมันไม่
Uncle's a chop shop around the corner.
สามารถที่จะ เข้าถึงองค์กรอาชญากรรมได้เพราะเราจำเป็นที่จะต้อง
Call it a pre-stolen ride.
นะมีบทบาทในแก๊งนะครับ
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
โอเค
Oh, yeah?
What do you think of Jiu Mei?
เอาอันนี้ มันก็คุยกันไปครับ
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
โอ้ไอ้แจ็คมา นี่
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out. What about you?
ไอ้เรื่องที่มันไม่ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่ตัวละครคุยกันคุณผู้ชมก็อ่านเอา
You ever think of finding somebody?
A relationship?
เนาะ นะฮะ
Yeah, it wouldn't really work with my life right now.
Sure it could.
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึง
Ah!
quest แล้ว โอเคครับ เดี๋ยว ใน อี พี นี้ผมคิดว่าอาจจะไปทำ อะไรที่มันเป็นพื้นฐานเนาะให้คุณผู้ชมได้
You're one of a kind, Jackie.
Whoa!
รู้ อุ้ยนี่ครับ ถ้าไประหว่างอยู่ใน quest ถ้าเราไปชนนะครับ
Put on this mask.
มันจะ ลบ
Can't let Dog Eyes boys know it was us.
ห้าคะแนนของค่า ตำรวจ
There should only be a few guards.
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขับระวังระวังนะครับ ตอนอยู่ใน quest นะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะ เสีย
Keep the engine running.
Hey.
แต้มตำรวจมันเราจะ up skill ช้านะครับ โอเค ถึงละเข้า cutscene โอ้แล้วปลอมตัวมาครับ อืปลอมซะไม่รู้เลยแค่ใส่หมวก มา ไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่ นี่ไงเรา มาทำไมครับ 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 โอ้เข้าข้างหลังอีกแล้ว เป็นอะไรชอบเข้าข้างหลัง นี่ไงล่ะ มาสองลุมหนึ่งหรือหนึ่งลุมสองมาดิครับ เฮ้ย กดผิดได้ เออยังบล็อกทัน เราต้องระวังนะครับไอ้ตัวนี้มัน เออ มา ไม่มีเวลาอ่านแล้วนี่ไงเรา นี่ นี่ เตะ เอาละครับ จับต่อย ต่อย ต่อย นี่ไงล่ะ
That's right.
เรียบร้อย โอเคครับ ลุยต่อ มีอีกสามตัว เฮ้ย นี่ เตะเข้าไปลอยโอ้โหเราเอ้ย กดผิด กดผิดอืมนี่ไงล่ะ กดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ เอาละตรงนี้กดทัน สอกเข้าไปสิ มันบล็อกได้ มันบล็อกได้ ไอ้นี่ก็จะแจมเหรอ ไม่เอาสิ เอาจับมา ถังขยะรออยู่พี่น้อง ไป ไปดมขยะซะ เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้เรายังเหลืออีก เราอยู่เฉยๆรอมันเคาน์เตอร์ครับ เรารอ เอ้ย รอเราเคาน์เตอร์ รอมันโจมตีมาเราเคาน์เตอร์นะครับ จะดีกว่าครับ นี่ล่ะ ทะลุกาดล่วงไปแล้ว โอเค จัดการมัน โอ้ยังไม่พอ อีกสามตัว เอาคนนี้ถือเหล็กมาด้วย
There's more of them!
มาเลยครับ จะหมัดจะมวย มาสีบล็อกได้แล้ว เกรดเหลืองขึ้นพอดี ต่อย ต่อยกระทืบ เตะ เราต้องระวัง อุ๊ย โดน ดีนะไม่โดนเหล็ก ต้องใจเย็นครับ นี่ นี่ ต้องรอมันตีเข้ามาก่อน แล้วค่อยกระทืบ โอเคครับ ต่อย ต่อย อื้อหือ ลุม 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 อุ๊ย เราใส่แมสด้วยนี่หว่า เพิ่งสังเกต อุ๊ย โดนต่อย มัวแต่คุย ต่อย อื้อหือ ไม่ดีดิ เฮ้ย มันจะตีข้างหลังทำไม รอบกัดไม่ดีนะครับผม อ่ะ ไอ้นี่ก็ เออ โอ้ย มันเก่ง เก่ง บล็อกทำไม ไม่เรา เฮ้ย หยิบเหล็ก นี่ล่ะ มันหยิบเหล็กได้ครับ ควงนี่มาทำไม พี่ล่ำเหรอ พี่ล่ำ นี่ไง พี่ล่ำ พี่ล่ำ โดนต่อย เอาสิ มาดิ ก็มาดิครับ เราต้องอยู่เฉยๆนะครับ รอมันโจมตีก่อนแล้วเคาน์เตอร์ครับ นี่ไงล่วง เราไงไงนะนาย นาย ล่วงไปสิ
You beat those guys like it was nothing.
หมดยัง
The watch should be in the warehouse, man.
หมดยัง โอเค น่าจะหมดแล้วครับ
Shit, they're taking off with the goods!
เฮ้ย มันขับรถหนีไปแล้ว
Go, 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 man!
เอาละครับ tutorial ขับรถไล่ล่านะครับ มา ตามไม่ทัน ครับ รถตู้ โอ้โห แล้วมึงเลี้ยว ไม่ยังไงล่ะ ครับมันเลี้ยวมัน คอมมันจะขับรถดีกว่าเรานะครับแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ไปดีครับโอ้โห โอเคครับ กด X นะครับชน มา อันนี้มันรถคุ้มกัน เดี๋ยวต้องทำลายมันกดชนหนึ่งทียังไม่เป็นไรชนอีกหนึ่งทีเรียบร้อย โอเคครับ ขับช่างฉวัดเฉวียนเหลือเกิน เอาโดนลบอีกห้า เฮ้ย รถคุ้มกันมาอีกคันแล้วชนไป เราแต้มตำรวจจะเหลือไหมเนี่ย ขับรถก็ไม่เก่งด้วยโอ้โห ช่างมันแล้วกันครับอย่าไปคิดมาก ไอ้งั้นก็เออ เรียบร้อยครับเหลืออีกสองคัน คันข้างหน้าโอ้ยเติมเป็นสามละนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เอาเรื่องนี้ชนติดลบอีกห้า ชนไปใหม่ โอ้โหแล้ว <laughs> รถเราจะระเบิดไปเนี่ย กระจกตกแตกหมดแล้วไม่เป็นไรเอามาอีกที ชนไปนี่นี่เอาละครับ เหลือคันนี้แล้วเหลือคันนี้แล้ว เหลือคันนี้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะ จุ๊บจุ๊บปุ๊บโอ้โหพลาด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห มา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 ขอขอจะดีตรงนี้แหละเออไงไงล่ะ เอาแล้วเรา โอ้โห โดนไปอีกห้าไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เล็กใหม่ เล็กใหม่เล็กใหม่มาเออนั่นแหละ
Did it, man. We did it.
เรียบร้อยครับ
Hang on, I'll go get the watches.
แน่
Go, Jackie, hurry it up.
โอเคครับ
<laughs>
ไอ้แจ็คมามันไปเอานาฬิกามาแล้ว
Wait, we got him.
เฮ้ยเราได้มาแล้วเว้ย
Damn, that was crazy, man.
โอเคครับ
We did it.
แล้วอะไรเนี่ย
Holy shit, we did it.
โอเคกลับ ไปโอ้ย
Check it out.
โซ
It's Brady Cambria.
โอ้ยชนแรง
That was our big boost?
โอเค
A shipment of cheap watches?
กลับมาของไม่ขายครับ
What? What do you mean cheap?
Jackie, these are fake as fuck.
ค่อยๆขับครับ
Holy shit, Tyler, the cops drive.
เอาตำรวจ มาอ๋อสอนหนีตำรวจเอามามา
Wait, drive.
ก็มาเลยครับ นี่ครับ หนีไม่ยากครับเกมนี้นะฮะก็โอ้ยขออภัยครับมือโดนไมค์
Oh, shit.
หนีไม่ยากครับก็มีสองอย่างคือหนึ่งชนให้รถตำรวจมัน มันกระเด็นคันคันที่ตามเรานะครับ ชนให้มัน ออกจากเกมไปหรือว่า ขับหนีให้พ้นวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราจำทางได้มันก็จะ ช่วยได้ฮะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ชนเอาก็ได้นะครับ อ่ะ หนีมาใกล้พ้นแล้วครับ น่าจะพ้นละโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไป
I think that's it.
นะครับเอา ของไปขาย
Yeah, they're gone.
เอานาฬิกาที่ขโมยมานะครับ
Clear, man.
ไปให้พ่อค้าตลาดมืด
No wonder there's so many criminals in this town.
<laughs> ตำรวจแม่งกากสัตว์ <laughs> ไปด่าตำรวจอีก ไอ้แจ็ค
What do you think will happen with Dog Eyes?
โอเคครับ
I don't know. He's an asshole. Oh my God. But ah!
โอ้ยชนอีกแล้วอ่ะ จะเหลือเท่าไหร่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนจบภารกิจครับ
Yeah, he's a piece of shit. Don't be afraid of him.
อย่าไปกลัวมันเลย
Man.
โอ้โหมัวแต่อ่านมัวแต่อ่านซับ เสยไปอีกแล้วเอาคุณผู้ชม
Listen,
มาดูนะครับว่าผมจะเหลือ
comes a time you gotta stand up to guys like that no matter who's backing them.
เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรียบร้อย
So where's this guy we're meeting?
Don't worry.
โอเคครับ
I'll take it from here.
You sure you don't want me to stick around?
ถึงตรงนี้แล้วฉันจัดการต่อ เอง
No, man, I got it under control.
แน่ใจนะว่ากูไม่ต้องอยู่ด้วยมันเป็นไรเราอยู่
Sonora.
All right, your deal.
เออกลายเป็นคนขายนี่หว่า
Hey, Wei.
เฮ้ยเว้ย
You did good out there.
นายทำได้ยอดไปเลย อ่ะเอานาฬิกาไปนาย
Here.
สมควรได้มัน
Take this watch. You earned it.
เฮ้ยได้นาฬิกาแล้ว วะ
Right, you finally hit the big time.
ในที่สุดก็ได้อะไรอย่างเขาสิอะไรวะ พูดอะไรของมึง โอเคครับ เอาละครับ แต้มไตรภาคีขึ้นแต้มตำรวจขึ้นนะจึงเดียวนะครับแล้วเราก็ได้ได้เงิน ได้รถอะไรมาสักอย่างด้วยครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะฮะโอเคแต่เรามาเรียนรู้ skill กันก่อนนะครับ อ่ะนี่ครับ ไตรภาคีเราปลดได้นะมันจะมีให้เลือกนะครับ สายบนกับสายล่าง นะฮะ โอเคเราจะเลือกสายไหนนะครับ อ่ะเพิ่ม damage น่าจะดีกว่าเนาะ ไป โอเคครับ โอเคละพอเพิ่มแล้วมันก็จะล็อกแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปทำ quest ที่เกี่ยวกับอ่าซันออนยี่นะครับหรือเป็น quest พวก อ่าเกี่ยวกับแก๊งเยอะๆนะครับมันก็จะ ช่วยได้อยู่นะครับโอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้า นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ